โอเค วันนี้เปลี่ยนแนวเนาะ เปลี่ยนแนว เจอเกมหนึ่งมานะครับผม Necesse เนาะ ค่อนข้างดังมากนะครับผม เอ่อ ผู้เล่นน่าจะเกินหมื่นแล้วนะตอนนี้ เอ่อ อี อี โอเค What โอเค ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเยอะเนาะ ผมก็เดิมๆไปก่อนเลยนะครับ ผมเป็นประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็เป็นคลาสสิกก่อนแล้วกันนะครับ เรียนรู้ระบบเกมก่อนเนาะ สร้างตัว หืม มันยังไม่จบอ่ะดิ น้องอ้ำนะครับ น้องอ้ำ เดินมาใกล้ๆเพื่อสับต้นไม้ด้วยขวาน เอ๊ะ มันเหมือนกับ Terraria เลยนะ แต่ต้นไม้นี่เหมือน Stardew Valley เลยอะ กด E เพื่อเปิดกระเป๋า ตรงนี้ครับของได้ เอ่อ แล้วไงต่อ อ่า ช่องห้า อ๋อ โอเค ให้ไปคุยกับไอ้ผู้ใหญ่ก่อนนะ ท่านผู้ใหญ่อะ Elder จริงๆผู้สูงอายุเนาะ แต่ว่าในที่นี้น่าจะหมายถึงอย่างอื่นนะครับ เจ้าของบ้านอะไรพวกเนี้ย จะเดินไปไหนแล้วมานี่ อืม มีคนเคยเล่าว่าสามารถหาพวกเอ่อบันไดที่จะพาไปสู่ dungeon ที่มีสมบัติได้นะ โอเค เอ่อ คืออยากได้ติปอ่ะ อืม พวกบันไดลิงเนี่ยจะช่วยให้ลงไปที่ในเหมืองได้ ซึ่งจะเจอพวก resource นะ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็สมบัติให้ฟาร์มนั่นแหละ เอ่อ มีบางตำราถูกซ่อนไว้จนกว่าจะมีวัตถุดิบครบทุกอย่างจริงๆ ไม่น่ามีอะไรมากนะครับผมเขาก็แค่แนะนำระบบเกมทั่วไปเนาะ เอ่อ หาหรือ craft workstation จากกระเป๋าต้องการไม้สิบท่อน ผมตีจากไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ อืม เดี๋ยวดูก่อนนะ เอ่อ เอ้ย มันเปิดได้แฮะ ไม่ใช่ตี มีลูกเต๋าเนาะ อุปกรณ์ craft เพิ่มโอกาส critical ห้าเปอร์เซ็นต์ มาดิ อ่า ใช้เพื่อเร่งโต ระเบิดก็คือระเบิดอะนะ เงิน ผมว่าแนวคิดคล้ายๆ Terraria เลยนะ อ๋อ นี่ไง portal ที่เขาหมายถึง ลองไหม ลองดีกว่า ลองตรงนี้แหละ <laughs> อ๋อ ต้องเป็นตอนกลางคืนก่อน อื้อหือ อย่าบอกนะเรียกบอสอะ เดี๋ยวเราหาแท่นไม้ก่อนเนาะ คือดู map ได้ อ๋อ นี่ดูได้ โอ้ย map ใหญ่นะ ทำไปเล่นไป แต่ผมอยาก craft อย่างอื่นอะ อุ้ย โอ้เล่นกับเพื่อนได้นะครับ เล่นกับเพื่อนได้ ก็เดี๋ยวคิดว่า เอ่อ น่าจะมีคลิปนี้เนาะ ออกไปแล้วก็ เอาวันอื่นน่าจะเป็น live streaming นะครับผม เออ น่าจะเหมาะกว่านะ แล้วค่อยมาตัดๆทีเดียวนะครับ เอ้ย อาวุธใหม่ เอามาเลยจ้า ชิ้นส่วนแผนที่ เอ่อ รวมสองอันเพื่อทำแผนที่ได้ โอเค อันนี้คบเพลิง แล้วก็ประตูเหมือนเดิม อ๋อ มัน stack กันไม่ได้ แล้วผมตีได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ สวยดิ ก่อนอื่นเลย นี่ workstation ขอวางตรงนี้ไปก่อนเลยนะ อ่า แล้วก็ใช้ด้วยการคลิกขวา อืม ขอ pickaxe ก่อนเลยครับ อ่า สไตล์เดิม <laughs> มีอุปกรณ์อื่นไหม มี shovel เนอะ ไอ้พลั่วนะครับผม นี่ เซตเดียวกับ Minecraft เลย คาบบันไดมาเนาะ แล้วก็ลงไปที่ใต้ดินบะ ฮะ น่าจะอันนี้นะ มีอันเดียว cave ladder อืม แต่ถ้ามันอยู่ไหนอ่ะ ผมดูไม่ออกอ่ะ หรือวางตรงไหนก็ได้ อ๋อ วางตรงไหนก็ได้ น่ามันตรงนี้ไปก่อนนะ แต่ผม เอ้ย ไม่ใช่ ผมอยากทุบหินอ่ะ อ๋อ นี่เสียงทุบหินเลยเนี่ย อ่ะ ลงก็ได้ ไม่น่าทุบได้แล้วแหละ ดูแล้วเนี่ย โอ้ achievement เด้งทันที เอ่อ ขอคบเพลิงก่อนได้ไหม อันนี้คือแร่เหรอเนี่ย คือเหมือนกับไอ้พื้นตรงเมื่อกี้เราขุดไม่ได้นะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เออ แต่เขาอยากให้เราขุดแร่ตรงเนี้ย ผมขุดได้แต่อัญมณีอะดิ ทำไงอะ อืม คือผมไม่คิดว่ามันควรจะแข็งขนาดนั้นนะ หรือแร่เมื่อกี้ผมอาจจะยังขุดไม่ได้ก็ได้ แต่เคลียร์มอนตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ๊ย อุ้ย จุก โอ้โห เจ็บเหมือนกันนะ หลอดเลือดอยู่ข้างบนนะครับ มีหลอดอาหารด้วย อ๋อ เมื่อกี้แข็งไปจริงด้วยนะ คิดว่าเราจะต้องเป็นอุปกรณ์หินขึ้นไปนะครับผม วันดีนะมาสำรวจอีกนิดนึง เสียเวลาตั้งนานเมื่อกี้ อืม ยังไงต่อ แร่สามารถคราฟเป็นบาร์ได้เนาะ เอ่อ อ่า โอเค เข้าใจ แต่ว่าคราฟยังไงอะ ต้องเอาไปเผาก่อนแน่เลยนะ น่าจะโมเดลเหมือน Minecraft <laughs> โอเค เราได้แร่เหล็กแล้ว เดี๋ยวขุดไปไอ้กองนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวกลับขึ้นไปข้างบนนะครับว่าอัปเกรดอุปกรณ์อะไรได้บ้างนะ ตัวใหม่อีกแล้วนะบนซ้ายมอนอะไรอะ กลับมาดูดีกว่าว่า โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมันมืดนี่ อ้าย ถือโอกาสเลย ปักไฟดิกันผีเข้า อ๋อ นี่ ไหน บอสจริงด้วย ผมตายแน่นอน <laughs> เดี๋ยว อุ้ย อือหือ คือไม่คิดว่าจะเป็นบอสอะนะ งั้นเดี๋ยวผมตายเลยแล้วกันนะ ผมอยากรู้ว่าบอสจะหายไปไหม อ่า บอสหาย โอเค รอดไปเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเก็บของก่อน อืม เอ้ย ผมตายของตกไม่ใช่เหรอ ผมไม่ได้ปรับอะไรนะ เออ ทำไม อืม แปลกฮะ เออผมอ๋อมันแค่สุ่มตกผมก็นึกว่าตกทุกอัน ดีอาวุธไม่ตก อือหือแต่ผมคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างกับอุปกรณ์เราก่อนแล้วครับผม อืมอืม สังหารโหดอะดิ เออนี่ก่อนเลย ไม่ต้องเดาเลยเนี่ยเอามาเผาแร่ อ่าวางตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอเค แล้วก็มีเมื่อกี้เราขุดเหล็กมาใช่ไหมคืออันนี้ กดชิปได้ไหมโอเคกดชิปได้ ไม้ เชื้อไฟเรามีแค่นี้เหรอไปตัดไม้ก็ได้วะ เอ่อนี่ อันนี้ไม้เลยเนี่ย อ๋อไม่ใช่อันนี้ตะบองเพชร อย่าไปใกล้ตัวยิงมากนะผมไม่ชอบเขาเลยวะ เออ อันนี้ไม้แล้วก็ไป อุ้ยเหล็กใช้เยอะจังอะ เออทำไมใช้เยอะขนาดเนี้ย มันเท่าไหร่อ่ะ ห้าต่อหนึ่งเหรอหรือสี่ต่อหนึ่ง อ๋อสี่ต่อหนึ่ง โอเคเอาไม้ออกมา แล้วก็อุปกรณ์เหล็กเหรอไอ้ยังทำไม่ได้นี่ โอ้มันใช้ทีละสิบเลยฮะ งั้นเราต้องไปขุดอีกเยอะครับเดี๋ยวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวแวะกลับมาจ้า แต่ยังไปไม่ถึงไหนเลยฮะมีบ้านด้วยนะครับผมคือผมคิดว่าเขาน่าจะเอ่อเอ่อ รูทฟอร์มโอเค คิดว่าเขาน่าจะได้แบบแรงบันดาลใจมาจากพวก Minecraft Terraria เยอะนะมันมีแบบบ้านที่มี เอ่อกล่องพวกนี้ด้วยอ่ะ อุ้ยนี่ทุบไปได้ไหม เอ้าสวยดิ ขโมยจ้าของตกแต่งบ้าน แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เอ่อกำแพงไม้โอเคไม่น่าได้ใช้เนาะอันนี้ก็เก็บหนังสือได้โอเคพามอน เฮ้ย แต่นี่ของดีว่ะ เราได้ทางตีเหล็กอะดีอุปกรณ์ครับของถูกไหม นี่ถูกต้อง อ๋อนี่ไงใช้เหล็กใช้เหล็กแปดเลยเหรอ อันนี้ damage ห้าสิบกับที่เราใช้ยี่สิบ โอ้ของเหล็กดีกว่าเยอะครับของเหล็กดีกว่าเยอะขุดมาเลย เบื่อกับการเป็นบรูซลีแล้วว่ะ ฉะนั้นเราวัยรุ่นลงเหมืองไงดิ แต่เหมือน เอฟ พี เอส ตกน่าจะเป็นแค่ในถ้ำเนาะตอนออกไปข้างบนผมไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย อ่าเหมือน Minecraft นะครับระบบอาหารเต็มแล้วเราก็ หิวขึ้นมาได้เนาะ แต่ผมคิดว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยนะ <laughs> เออแต่เราเอาเตียงมาด้วยนี่นอนตรงนี้ได้ไหมเผื่อ save จุดเกิด หรือมันมีระบบอื่นๆด้วยไหม เออ ตอนนี้ขอยังไม่สร้างบ้านนะครับผม set spawn ข้างนอกไม่ได้อ๋อต้องทำเป็นบ้านเท่านั้นด้วยอืมทำเป็นบ้านงั้นเหรอ โอ้ย โอเค กว่าจะได้นะครับผม ก็ลองระบบบ้านดูแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้เรา เออได้บ้านคร่าวๆแล้วนะครับผม แต่เขาอยากให้เรากด C ใช่ไหม Could not find settlement pack อ๋อ ฮะ เอ่อ ใน workstation มีธงให้อยู่ ลองเขียนเลย มันเจอไหม โอ้ โอเค คือเขาอยากให้เราทำให้ถึงธงตัวนั้นเลยเนาะ ไม่เป็นไร เฮ้ย ตอนนี้คืออีกระบบหนึ่งนะครับผมที่ว่า เดี๋ยวนะ ผมดูไว้คือมันมี farmland ด้วยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันปลูกผักยังไง เออ แล้วก็เมล็ดมีอยู่แล้วตอนที่ เราดูอยู่ นี่ แล้วฝนตก ผมไปปลูกอะไรไว้ตรงข้างนอกวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเขาตัดไม้อีกนิดก่อนนะ อาจจะต้องสำรวจเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันเนาะ ออกมาจากฝั่งขวานี้นิดนึงนะครับผม อุ้ย นี่นี่เคลียร์มอนกันเลย โอ้กลางคืนแล้วแบบมอนเยอะนะทำไปเล่นไป แต่มัน มันไม่มีของ drop อะอย่างน้อยมีเงินมีของให้หน่อยก็ดีนะ โอเค รีบ เลิกยุ่งกับฉันสักที อ่า มุดเลย โอ้ย ฝั่งซ้าย อ๋อ จุดเดิมนะครับ เราดูใน map ฝั่งขวาได้เนาะ เราตรงไหนเราไปแล้วบ้างนะครับผม เดี๋ยวครับ คบเพลิงอีกสัก ชุดหนึ่งแล้วกันนะ นี่ เรียบร้อย ขอแร่หน่อยจ้า copper ยังไม่รู้นะทำอะไรได้ แต่ตอนนี้คืออยากได้เหล็กมากกว่านะ วันนี้ถ้า อื้อหือเดี๋ยวบอกต้องขุดไปเรื่อยๆ เอ่อ นี่ผมเปิด smart แล้วใช่ไหมเนี่ย มันเหมือนไม่ค่อย smart เท่าไหร่เลยแฮะ <laughs> มัน เออก็เกมเพิ่งเปิดไลฟ์เอ่อ patch นะ แบบว่าไม่ใช่ เรียกว่าไงเพิ่งผ่านแบบว่าเอ่อเวอร์ชันทดสอบมานะครับผม มันก็อาจจะมี bug นู่นนี่นั่นนิดหน่อยเนาะ แต่ขออย่างเดียวอย่าเจอ โอ้ย เจอแล้ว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 อุ้ย ตกใจ อย่าเจอไอ้ตัวยิงก็พอนะครับผม อุ้ยเงินเยอะเงินเยอะ นี่มันคืออะไรอ่ะ อุ้ยเขามีดาบเขามีดาบ โอ้ โอ้ เคลียร์ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน เอ้ย นี่ไง ชิ้นส่วน map ผมยังไม่รู้เลยนะ ผสมยังไงไอ้ชิ้นส่วน map เนี่ย ถึงจะบอกว่าใช้สองอันเพื่อ craft ใหม่ก็เถอะ ฮุส ฮุส โอ้แต่เขาตีช้า นี่เลย โอ้ย เอา <laughs> มันคือกอบลินสามตัวรวมมันอยู่นี่เองก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงตีช้าแบบนั้น อุ้ย ของ drop ของ drop สวย ไหน โอ้แต่มอนเยอะนะทำไปเล่นไป คือจริงๆผมคิดว่ามันแอบใช้เยอะไปนิดนึงนะ แต่มันก็ต้องฟาร์มอะนะ เออ นึกว่ามันจะต้อง ผมว่ามันมีแหละที่ว่ามัน drop ตามกล่อง แต่เราเหมือนจะไม่ค่อยเจอกล่องเท่าไหร่ แล้วรถไฟนี่คือเราขึ้นได้เลยไหม โอเค ไม่ได้เหมือน Terraria เนาะ เป็นทางแนะนำไม่เฉย เอ่อ อันนี้ก็ติด เอ้ย ผมเผลอไปกดปุ่มฮิวว่ะ โอเค ไม่เป็นไร ปักไฟเลยจ้า มาหาเหล็กนะ อุ้ยแต่มอนเยอะ ผมอยากได้ดาบแรงกว่านี้แล้วอะ นี่มันต้องฟาดชิงชิงชิงตั้งนาน โห พูดปุ๊บเจอปั๊บ อุ้ย อื้อหือ ดีนะเห็นก่อน โอ้ย อุ้ย แร่ฟรี โอ้ย ใครจะไม่ชอบล่ะแบบเนี้ย เดี๋ยวขอฟาร์มอีกนิดก่อนนะ อะไรอ่ะ นี่ไง มันมีกับดักกระโท เอ้ย โอเค โอเค ไม่มีอะไร เริ่มหลอนไปเอง เพิ่มโอกาสคีห้าเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้อะไรอ่ะ teleport กลับไปที่จุดเดิมได้ เอ้า เอาดิ แต่ผมว่ามันต้องหาของทิ้งแล้วนะ จากนั้นเราลองกดใช้ เฮ้ย โคตรโกง นี่สิวะ โอเค ข้างในนี้เราเก็บอันนี้เข้าไป ผมว่าน้ำยายังไม่ได้ใช้แล้วกันนะ คิดว่ายังไม่จำเป็นอะ แต่อันนี้แหละที่ต้องใช้ ไม้ใส่ไปแล้วก็เอาเหล็กใส่เพิ่ม โอ้ ใส่อีกกันไหม นี่แล้วกัน โอเค เก็บของกันก่อนเลย เยอะมาก sparkler อุปกรณ์เวทมนต์ใช้ mana ศูนย์จุดห้า mana อยู่ตรงไหนอะ ดูไม่ออกอะ อยากลองเอามาใช้นะ ผมว่าลองค้ามาก่อนแล้วกันนะครับผม อุ้ย ของเยอะ ของเยอะ เอ่อ มาเลย เวทมนต์ก็ เอ่อ แทนเมล็ดไปก่อน ตัวนี้ยังไม่โต โอ้ เฮ้ย มาว่ะ ผมได้อาวุธเป็นจอมเวทเรียบร้อยว่ะ ซัดเลย นี่ไงมันมีไฟจริงด้วย อ๋อ มันกดค้างได้ โอเค ผมว่าชีวิตเราสบายขึ้นแล้วครับ แต่จะสบายกว่านี้ถ้าทางมันไม่ตันนะนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวขุด amethyst ดูอันนึงก่อนนะว่า เออมัน craft อะไรได้เนาะ ผมเพิ่งรู้มันมีไอ้นี่อยู่นะ amethyst หรอ อุ้ย ทำไปเล่นไปมันทำของตึงอยู่แล้วเนี่ย เอานี่ไงดาบใหม่ดาบ amethyst ใช้ทองสองอัน โอเคขุดเลย ล่าเลยครับแถวนี้ แหมของดีๆอยู่ใกล้ๆ แต่ผมว่ามันมันเกิดใหม่ได้ไหมอะทำไมจู่ๆไฟมันดับอะผมกลัวแร่ตรงนี้มันไม่เกิดจัง คือบางอย่างมันสวยก็อยากให้มันทิ้งไว้อย่างนั้นเนาะ อุ้ย สายเวทปะอย่างนี้ อย่างนี้ผมว่าสายเวทว่ะ เอาเอาไว้ช่องหนึ่งเลย <laughs> แรง นะครับแรงมาก อุ้ย แต่พวกหนุ่มนี่มันแรงกว่า อุ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยทำไมเยอะงั้นน่ะ จ้ำเลยครับไม่สู้ ไม่สู้ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าโอ้ โอ้ยเกือบ โอเค เออ <laughs> ดีมี warp อยู่แผ่นหนึ่ง โอ้โห คือจุดเมื่อกี้นี่โคตรจะไม่ work เลย เออ นี่แต่ผมว่ามานั่งหาไอ้หนังก่อนนะชุดเกราะน่าจะเป็นสิ่งจำเป็นแล้วนะครับตอนนี้ อ๋อเขาหมายถึงมัน มันมีธงให้เราอยู่ข้างใน โอเค เนี่ยมันมีของเริ่มต้น <laughs> โอเคเนี่ยเนี่ยไอ้รูถ้ำก็อยู่ตรงนี้ผมก็ไปวางที่อื่นอืม ไหนขอขอ quest หน่อยครับผม เอ่อ ถ้าทำได้แล้วจะมีรางวัลให้ summon ปีศาจมาแล้วฆ่าให้ได้โอ้ย quest ยากอะ quest ยาก quest ยาก quest ยาก ฉะนั้นก่อนอื่นก่อนใดครับผม ซุดเกาะกันเลยนี่ ได้สองชิ้น นี่เหรอ ขาดหนังอีกนิดนึง นิดนึงเท่าว่านิดนึงเท่าไหร่เนี่ยแปดเหรอ เพราะมันไม่มีระบบคลิกแล้วเดินฮะเดินเองก็ได้ ลงเลย อืมนี่มันค่อยดูสมเหตุสมผลหน่อย ขอเหล็กด้วยครับยังฟาร์มอยู่นะ เนื้อนี่กินดิบไม่ได้นะครับผม คือมันอิ่มนะแต่ว่าเสียเลือดสิบ เหมือนเกมอะไรบางเกม <laughs> แรงบันดาลใจครับแรงบันดาลใจเนอะเกม Survivor ก็งี้แหละ อืม นี่ลาวาใช่ไหมเนี่ย โอ๊ยโอเคไม่ไม่น่าต้องถาม ตัวนี้เรารู้แล้วนะครับผม เราล่อเข้ามาตรงนี้ได้ไหม อุ้ยนี่ไงผักตกลาวาได้ โอ้โหโคตรโกง <laughs> สายสายเวทโกงมาก ว่าจะตกลาวาแล้วของหายแฮะ มันจมน้ำไปเลยอะจมน้ำลาวา ตีให้หมด โอ้ รวยๆจ้าอุ้ย มันมีตัวยิงแล้ว แต่ทำไมรู้สึกว่าเหล็กมันหายากจังวะ ผมไม่รู้ว่า copper มันเอาไปทำอะไรได้ไหมไง ขุดๆไปก่อนแล้วกันได้ไอ้คัมภีร์ warp กลับบ้านอยู่พอดีนะครับผม เนี่ยผมจำได้กับดักนั่นไงนั่นไง <laughs> แหวนเอ้ย นี่ไงส่องสว่างไอเดียรอบๆ โอ้โห ขอบคุณมาก <laughs> โคตรช่วยชีวิตได้เยอะสุดๆ แต่ ผมคิดว่ากินไปเลยก็ได้นะน้ำยาเนี่ย ไม่น่ามีอะไรนะครับผม แต่กล่องนี้เป็นสิ่งต้องเอาไปด้วยนะ เอ้า อันนี้ด้วย โอเค เจอ ไดนาไมต์โยนไงอ่ะ ขอลองใช้ของไปเรื่อยๆก่อนนะ อ๋อ อุ้ย โอ้โห กว้างกว่าที่คิด โอ้ย มีเคล เอ่อ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ โอ้โห มีมากกว่าหนึ่งแฮะ เอ่อ เดี๋ยวหนังวัวทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ ผมว่าหาได้ไม่น่ายากนะครับ โอ้ย นี่ทองทองทอง ทองทองทองซาฮอเลยอันนี้ <laughs> ผมว่าของเยอะพอแล้วว่ะ อืม แล้วก็เผาแร่เพิ่มเนาะ มี ผมว่าน่าจะต้องทำเตาเผาเพิ่มอ่ะเนี่ย เออ มาเลยดีกว่า อ่ะนี่ แล้วนี้ก็เป็นเผาทองไปก่อน ใช้เหล็กมีไหมอ่ะ อันนี้เป็นเชื้อเพลิงได้ไหม ไม่ได้แฮะ ไม้ วัด เฮ้ย โอ้โห ตาลุงแกออกไปล่ามอนว่ะ ผมลอง craft wood staff มาดูเนาะ อุ้ยช้า แต่เหมือนแรงกว่าปะ เออแรงแต่ว่ามันช้านะครับ มันกดค้างไม่ได้เนาะ ไหนลอง อุ้ย มันทะลุดิ เออ ผมว่าดีกว่านะ เพราะว่ามันประหยัดมานา แต่แค่ <laughs> แอบใช้ยากนะครับผม กดทีนึงก็ช้าไปเนาะ ทองเราเหลืออยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นเนาะ อันนี้ย่อยไปเลย ทุกคนอาจจะไม่เชื่อผมนะเว้ย แต่ผมว่าเราพร้อมแล้ววะ นี่ โอ้โห ผมว่าพร้อม พร้อมจริง เดี๋ยวขออนุญาตเป็นนี่ อุ้ย เราเผากันเลย เรา burn baby burn แล้วก่อน เคมอน โอ้ย แต่ตรงนั้นมันยังมืดอยู่อะแป๊บนะ ผมปักไฟไม่ครบเว้ย มันเช้าก่อนวะทุกคน เอาแหละก็หอมปากหอมคอเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันตอนไลฟ์สดแล้วกันเนาะ เออ จุบๆ